นะ มาดูมัน ดูมัน มันสี่เดือน โอ้ยมันสี่เดือนเขา
เจ็ดเดือนแล้วกลัวแล้ววะ
นี่ดู
เจ็ดเดือนแล้วกลัวจะหาแปดเดือน
อืม
ประมาณนี้แหละ
เป็นไงใครอยากได้แนว หัวใหญ่
เอาพักออกแล้วก็ไป
หัวใหญ่หัวดก หัวใหญ่หัวดก เอ๊ะเป็นไงทุกคน อันนี้ อีเหลียงน้อยนะครับอีเหลียงน้อย อีเหลียงน้อยดูอีเหลียงน้อย ดูอีเหลียงน้อย นะดูอีเหลียงน้อย